รายการเราก็แบบว่าต้อนรับค่ะ รุ่นพี่เดอะสตาร์เพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
มาตั้งแต่ตอนนี้เลย
มาเลย
ขอต้อนรับค่ะน้องนทพนายางกูน้องดีดีดิเลียนและน้องมุกนัทนิชาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
นะคะ
เลยแล้วน้องโน้ตไปดำน้ำที่ไหนมาหรือเปล่าคะ
เปล่าเมื่อกี้เดินผ่านไซต์ก่อสร้าง
สีน้ำทะเลมันติด อ๋อเหรอ้ตายแล้วสีผมแซ่บมากอ่ะ
เอ ย สีผมเปรี้ยวมากเลยอยากไปทำสีเดียวกับน้องโน้ตแต่ตอนนี้เคลียร์ขนหูสีชมพูก่อน
โอ้ โอ้โอ้ อย่าเลยอย่าเลยปล่อยให้โน้ตเถอะ
ไปตัดแล้วช่างไม่ยอมตัดขนหูให้
เออเออ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเครื่องประดับ
โอ้ขอบคุณมากเลยน้องด
เครื่องประดับค่ะ ตายดีอีย่างแก้ให้นางนะดีนะ
ค่ะยินดีค่ะ
นึกว่าจะไม่มีใครเล่นมุกด้วย
อ่ะถามสาวๆแต่ละคนหน่อยดีกว่าตอนที่ประกวดปีของแต่ละคนเนี่ยอย่างโนตเองก็อยู่ในรอบสองคนสุดท้ายเลยใช่ไหม
ค่ะ วิพี่เบิ้ลก่อนที่จะถามรายละเอียดตรงนั้นนี่ไปถามเบรกหน้ามาแต่ว่าเบรกนี้เนี่ยเราถามนี่ก่อนดีกว่า
รู้ ฮะ อ่าอ่า อ่าได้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  โอเค
ผลงานของแต่ละคนตอนนี้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอ่ะอ่าอืม
นะคะ น้องดีค่ะ
ดีค่ะตอนนี้ก็เริ่มถ่ายละครอยู่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องอะไรคะบอกได้ไหม
เรื่อง Sorry I Love You ค่ะ ใช
Sorry I love you
อ๋
่
นะคะเป็นยังไงคะเรื่องราว
อ ช่องวัน
ช่องวันก็
ประมาณยังไง
ตอนนี้ยังไม่รู้บอกได้หรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่ได้
อ๋
อ่าอ่าอ่า
โปรโมทใช่ค่ะ
อ๋อ
อนะคะได้ติดตามผลงานการแสดงของน้องดีเป็นเรื่องแรกเลยมั้ย
เออ
ใช่เรื่องแรกค่ะตื่นเต้นมาก
แล้วหนูเป็นแบบว่าบทเป็นยังไง
อ๋อเป็นน้องสาวค่ะน้องสาวของนางเอก
ค่ะ character เป็นยังไง
เนิร์ดค่ะเนิร์ด
เป็นเด็กเนิร์ด
เด็กเนิร์ด
มาเล่นยากนิดนึงค่ะปกติเกเรนะคะ
เป็นเด็กเนิร์ด
เออ
ต้องรอดูเด็กเนิร์ดจะเป็น
ปกติจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ยังไง
อืมอ่ะ
พี่น็อตล่ะคะ
โน้ตค่ะ
ค่ะนนท์ก็มีละคร
เหรอ
ถ่ายจบแล้วนี่บอกได้
ไว
อ๋อ
้
เรื่อง
ก็ร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย
รอยเล่ห์เสน่ห์ร้ายทางช่องวัน
ใช่แล้ว ถูกต้องจะออนวัน
อ๋อ
ค่ะ
เดือนหน้าแล้ว
อุ๊ยจริง
เหรอ
วันที่9มั้งคะใช
เหรอคะ
เหรอคะ
่
ในเรื่องนี้มีใครเล่น
มีใครเล่นบ้างลูกเออ
มีพี่พุทธ
ค่ะ
โอ้ดีเจโพส
ลิลลี่พันธิลา
อ๋อ
พี่ชินชินวุฒิ
ค่ะ ว้า
แล้วก็มี
อ๋อ
ว
โน้ตนะคะ
เหรอคะในเรื่อง
โน้ต
เป็นคู่สองเป็นเพื่อน
นี้
อ๋อ
นางเอก
อ๋อ
โนตคู่กับพี่ชินวา
ถูก แ
ย
อ่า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 
character เป็นยังไงน้องโนตในเรื่องนี้
เป็นแบบแม่ค้าขายข้าวแกงที่ตลาดอันนี้จริงๆจริงๆ
โน้ตเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอแล้วสีผมสีนี้ด้วยป่ะลูก
จริงเหรอ
เปล่าอันนี้ปิดกล้องแล้วไงเลยทำได้ใช่
เอาปิดก็เอาเลยเออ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 
เฮ้ยนี่ก็เป็นแบบบทบาทที่น่า
โอ้ย ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าคะ
แฟนแฟนแฟน
ติดตามเป็นบทบาทที่น่าติดตามเหมือนกันนะแม่ค้าขายข้าว
ก็ ใช่ก็จะปากจัดหน่อยแบบ
ปากจัดด้วยเหรอจ๊ะ
ปากจัดแล้วก็แบบทะเลาะกับคนที่มาทำร้ายนางเอกมาแกล้งนางเอกเงี้ยเราก็จะปกป้อง
เหรอ
ด่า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 เงี้ยสนุกมาก
เฮ้
หรอต้องติดตาม
ได้ปลด
ย
ดูเนาะ
ปล่อยดีค่ะ
ต้องติดตามดูเร็วๆนี้นะคะทางช่องวันใช่ไหมลูก
เลยที่ช่องวัน
ได้เลยน้องมุกล่ะคะ
อ่า มุกแล้วค่ะลูก
ค่ะของมุกก็อยู่ในการเตรียมงานต่างๆอยู่
อ๋อเพลงก็อาจจะมีเร็วๆ
เตรียมงาน เพลงงานละครหรือว่างานอะไร
โอ้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเพลงค่ะละครสงสัยคงจะไม่เหมาะ
นี้ อ่า
อ๋อ
อ้าวไม่แน่นะไม่แน่นะ
มุกนี่เขาเคยเล่นหนังมาก่อนนะคะ
เหรอ
จริงเหรอ
เรื่องอะไร Lilo and Stitch
อืมคือ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เคยดูเหรอ
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นลีโร่ใช่ไหม
อันนี้ไงที่เป็นใช่ที่เป็นวอลดิสนีย์ค่ะที่เป็นการ์ตูนอ่ะ ที่ตาสีฟ้า
พี่นนท์
เอาเหรอเออเออเออโอ้ก็อย่ามาคุยกับวอดดิสนีย์กับเราเนาะรุ่นนี้ก็ไม่วอดดิสนีย์กันแล้วเนา
ผ่านไปผ่ ผ่านไปผ่านไป
อ่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นึงดีกว่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราติดตามผลงานน้องมุกนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับสามสาว
นี่แหละ
เรื่องของเดอะสตาร์กันว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าฮะ พักสักครู่ค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้น